จีนไม่คิดเอาชนะก็ชนะแล้ว ผลิตคนชั้นยอดอุตสาหกรรมยอดเยี่ยม นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน มาถึงวันนี้ ประวัติศาสตร์ก็ได้จารึกถึงความสำเร็จของคนจีนอย่างชัดเจนอีกแล้วว่า ทั้งในจีนและโพ้นทะเล ก็สามารถพากันสร้างสรรค์สังคมจีนยุคใหม่ได้เป็นผลสำเร็จ โดยไม่เพียงแต่ไล่ทันโลกตะวันตกเท่านั้น หากแต่ยังก้าวล้ำหน้าไปยืนอยู่ในแถวหน้าสุดของมวลมนุษยชาติอย่างชัดเจนอีกด้วย ด้วยศักยภาพอุตสาหกรรมการผลิตขนาดยักษ์เป็นตัวขับเคลื่อน และการผลิตบุคลากรชั้นนำอย่างเป็นระบบ ภายใต้การชี้นำและบัญชาการ ตลอดจนการวางแผนจากยอดบนสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่สำคัญ จีนยังแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่า พวกเขาจะไม่ล้ำหน้าชาติอื่นไปโดยไม่เหลียวหลัง หากแต่จะคอยกวักมือเรียกและยื่นมือให้จับเพื่อก้าวหน้าไปด้วยกัน ตามแนวคิดที่ว่าเทียนเซี่ยวเหวยกง มนุษยชาติดำรงอยู่ได้ด้วยกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือแนวคิดชี้นำที่นำเสนอโดยสีจิ้นผิงที่ว่าจงมาร่วมกันสร้างประชาคมโลกที่มีอนาคตร่วมกัน หรือโก้เจี้ยนเหรินเล่ยมิ่งวินก้งถงทีมาถึงวันนี้สิ่งที่คนจีนคิดและมอง จึงไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้เพื่อเอาชนะใครโดยเฉพาะ หากแต่มองไปที่เมื่อตนเองได้ก้าวมาถึงจุดนี้แล้ว จะก้าวไปสู่จุดต่อไปอย่างไร เพื่อบรรลุสู่จุดหมายปลายทางของการสร้างอารยธรรมใหม่ ที่เกริกไกรยิ่งกว่าอดีต จับทางจีนสันติตั้งระพีภากร ไม่คิดเอาชนะก็ชนะแล้ว เติ้งเสี่ยวผิง เมื่อพบว่าจีนยังล้าหลังต่างประเทศมากก็พูดว่าเราต้องทำได้และทำได้ดีกว่า ไม่ต่างจากคติประจำใจของคนจีนข้อหนึ่งที่ว่าต้องทำตัวให้แข็งแกร่งเสมอ หรือจื่อเฉียงปู้ซี ที่ย่อมาจากแนวคิดสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณที่ว่าจินจีอื้อจื่อเฉียงปู้ซี ความว่าฟ้าไม่เคยหยุดเคลื่อนที่อย่างคึกคัก เราก็ต้องสร้างความเข้มแข็งให้ตนเองเสมอ หมายถึงคนเราต้องเอาอย่างฟ้าหรือธรรมชาติไม่หยุดยั้งในการขับเคลื่อนตัวเองอย่างเข้มแข็ง คตินี้ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของคนจีนมาโดยตลอด ซึ่งนี่อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งก็ได้ในความขยันขันแข็งของคนจีน กระทั่งสามารถสร้างอารยธรรมอันรุ่งโรจน์สืบเนื่องกันมาตั้งแต่โบราณจนถึงวันนี้ไม่ต่ำกว่า 5,000 ปี มาถึงวันนี้ ประวัติศาสตร์ก็ได้จารึกถึงความสำเร็จของคนจีนอย่างชัดเจนอีกแล้วว่า เมื่อพวกเขาสามารถสลัดหลุดจากกรอบจำกัดของระบอบสังคมศักดินา และอำนาจครอบงำของมหาอำนาจตะวันตก สร้างระบอบปกครองที่ยึดมั่นในพลังสร้างสรรค์ของมวลชน โดยมีระบบการนำที่ทรงประสิทธิภาพสูงสุดที่เคยมีมา ทั้งในจีนและโพ้นทะเล ก็สามารถพากันสร้างสรรค์สังคมจีนยุคใหม่ได้เป็นผลสำเร็จ โดยไม่เพียงแต่ไล่ทันโลกตะวันตกเท่านั้น หากแต่ยังก้าวล้ำหน้าไปยืนอยู่แถวหน้าสุดของมวลมนุษยชาติอย่างชัดเจนอีกด้วยไม่เพียงเท่านั้น ที่สำคัญจีนยังแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่า พวกเขาจะไม่ล้ำหน้าชาติอื่นไปโดยไม่เหลียวหลัง หากแต่จะคอยกวักมือเรียกและยื่นมือให้จับเพื่อก้าวหน้าไปด้วยกัน ตามแนวคิดที่ว่าเทียนเซี่ยวเหวยกง มนุษยชาติดำรงอยู่ได้ด้วยกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือแนวคิดชี้นำที่นำเสนอโดยสีจิ้นผิงที่ว่าจงมาร่วมกันสร้างประชาคมโลกที่มีอนาคตร่วมกัน หรือโก้เชียนเหรินเล่ยมิ่งวินก้งถงถีความเชื่อมั่นในตนเองของคนจีนจึงกลายเป็นเหตุปัจจัยอันดับต้นๆของความสำเร็จต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบการบริหารจัดการในระบอบสังคมนิยมอัตลักษณ์จีนหรือการพัฒนาประเทศที่เน้นการนวัตกรรมรอบด้านด้วยวิทยาการสมัยใหม่ในรูปเศรษฐกิจตลาดสังคมนิยมขับเคลื่อนตัวเองไปสู่อนาคตยาวไกลด้วยสำนึกของความเป็นจีนที่ได้สืบสานกันมาอย่างต่อเนื่องและจะดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้งตราบนานเท่านานมาถึงวันนี้สิ่งที่คนจีนคิดและมองจึงไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้เพื่อเอาชนะใครโดยเฉพาะหากแต่มองไปที่เมื่อตนเองได้ก้าวมาถึงจุดนี้แล้วจะก้าวไปสู่จุดต่อไปอย่างไรเพื่อบรรลุสู่จุดหมายปลายทางของการสร้างอารยธรรมใหม่ที่เกริกไกรยิ่งกว่าอดีตเราจึงพบว่าหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากการไล่กวดตามหลังตะวันตกในแทบทุกด้านแล้วจีนได้ปรับแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศไปยังการสร้างนวัตกรรมล้ำยุคเหนือกว่าชาติอื่นใดทั้งหมดด้วยศักยภาพอุตสาหกรรมการผลิตขนาดยักษ์เป็นตัวขับเคลื่อนและการผลิตบุคลากรชั้นนำอย่างเป็นระบบภายใต้การชี้นำและบัญชาการตลอดจนการวางแผนจากยอดบนสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในบริบทอันทรงพลวัตนี้เราจึงพบว่าปัจจุบันจีนได้ก้าวมายืนอยู่แถวหน้าสุดของกระบวนการสร้างอารยธรรมใหม่ของมวลมนุษยชาติที่มีวิทยาศาสตร์ควอนตัมและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เป็นตัวนำเรียบร้อยแล้วด้วยเหตุนี้ระบบดาวเทียมนำทางของเป๋ยโตจึงเหนือกว่า GPS ของอเมริกาการสำรวจดวงจันทร์และกิจกรรมอวกาศของจีนจึงโดดเด่นขึ้นอย่างผิดหูผิดตาระบบสื่อสาร 5G ของจีนจึงได้รับความนิยมอย่างสูงและรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะของจีนจึงไร้คู่แข่งทั้งนี้ไม่ต้องพูดถึงระบบรถไฟความเร็วสูงที่เหนือชั้นกว่าตลอดจนเครื่องบินโดยสารเหนือเสียง4เท่าตัวที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในปี 2030 ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับการเดินทางไปลงดวงจันทร์ของนักวิทยาศาสตร์จีนซึ่งแน่นอนที่สุดตามแนวคิดของคนจีนที่สืบต่อกันมาหลายพันปีกิจกรรมทั้งหมดที่คนจีนกำลังพาทำนี้ตั้งอยู่บนฐานร่วมคิดร่วมทำร่วมแบ่งปันกับคนทั้งโลกอยู่แล้วตามคติที่ว่าดอกไม้ในสวนที่บานสะพรั่งย่อมสวยงามกว่าดอกไม้บานดอกเดียวมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะชนะด้วยกันโดยไม่จำเป็นต้องมีแพ้ไขคำจีนอิงชนะ